สวัสดีครับ เลอแต่ทัก เลอแต่ทัก
รักรักแต่เขา
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออเลอแต่ทัก
เบอร์ เบอร์ว่ารักแถบ
แต่ว่าคือ
ขอบคุณค่ะ ไป
อย่างว่า
โอ้
สวัสดี
ว้าว
อะไร
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบิเล่
สวัสดีค่ะ เอิร์นเน่ channel
ก็คือวันนี้เราก็จะมาเล่น
ซ่าคือวันนี้เราจะมาเล่นazar
อ่ะฮะ
ปั่นคน เอ้ยไม่ใช่ปั่นคนสิ เราจะไม่เล่นต่อคำกันนะ
ต่อคำอะไรล่ะ
อะไร คือวันนี้เราจะมาเล่นต่อคำผวนคำผวนคำ
ผวนคำ
ใช่ผวนคำ
เออเราเลยมาเล่นผวนคำนะก็คือใครจะ ได้ ใครจะตอบได้เออแค่นั้นแหละ
ใช่
คือเราจะเล่นผัดกันเล่นเลยนะ
ใช่เราจะผัดกันเล่นผวนคำ
เออมาทุกคนเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ
ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
เออไป โอเคนะครับผมก็เริ่มเป็นคนแรกเลยนะครับผมก็จะใช้คำว่าชู้แต่เธอไม่รอบ
ชอบแต่เธอไม่รู้
นั่นแหละครับทุกคนโอเคนะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า คือห้ามพูดเลยนะคือแบบผลอย่างเดียวนะ
อืม
คนแรกนะก็คือจะเจอไหม สวัสดีครับ
ครับ
ชู้แต่เธอไม่รอบ
บ่เล่นบ่เล่นไปบ่เป็น
ชู้แต่ตัว
ไปบ่เป็น
<laughs> ก็อีกคนนะ ชู้แต่เธอไม่รอบ
อะไร
ชู้แต่เธอไม่รอบ
ฮะ
ชู้แต่เธอไม่รอบ
ชอบแต่เธอไม่รู้
<laughs> เก่งมาก ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ผ่านเลยนะ ก็คือคนแรกไม่ได้ อันนี้แล้วนะครับโอเคครับไปดูอื่นเลยดีกว่า
ใครเป็นแฟนได้หมอ
สวัสดีครับ ได้ครับ
ไม่ใช่ เธอต้องต่อคำสิ ใครเป็นแฟนได้หมอ ไม่ใช่ แม่
ห้ามพูดครับห้ามพูด
อ๋อใช่ไหมโอ้โหอันนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ได้ คอย take care ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้
ไลน์ไปจนตัก
อะ
ไลน์ไปจนตัก
รักไปจนตาย ใช่ปะ
คิมีหนูโตเลย ใช่
คำคมเป็นแค่ลมปากแหละครับ
เก่ง โหเก่ง
คำมาลาต่างหากที่อยากบอก
ว้า เก่งเก่งเก่ง
ทำไมครับ
นั่งเล่นค่ะนั่งเล่น
ผมติดตามอยู่นะเนี่ย
ติดตามใคร
เธอผมจำได้
จำเราเนี่ยจำ
ใช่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 
รอนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ลามกจกกระเปง
สวัสดีครับ รันไม่มีเว้นวรรค รันไม่มีเว้นวรรค
อะไรนะใหม่อะขอใหม่
รันไม่มีเว้นวรรค รันไม่มีเว้นวรรค อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้
พอละเธอแพ้ออกมาเธอแพ้ออกมาตาเขาออกมาออกมา
โอเค โอเคอะตาเธอบ้าง
มาตาเอิญกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ เอา อุ้ย ยังไม่ทันรู้เรื่องเลย เชียนะนอบ
โอ้
เชียนะนอบ
อืม
อืม อะไร เชียนะนอบ เชียนะนอบเชียนะนอบเชียนะนอบ โอ้ยเราไม่ได้อะโอ้ พอ อ่ะ ตาเธอเลยดีกว่า
ลายไปจนตักอันนี้น่าทุกคนแบบทุกคนก็น่าจะรู้นะ สวัสดีครับ ลายไปจนตัก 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 ฮัลโหล นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวัสดีค่ะหนูชื่อผัด
แล้วนิด
ไอ้ไรโลกูฟังไม่รู้
ลายไปจนตักลายไปจนตัก
รักไปจนตาย
โอ้โหแค่นั้นแหละโอ้โห โอเคนะก็มีคนตอบของผมได้นะผมก็ไม่โดนเท่าไหร่นะปาตาเธอบ้างเลย
เออมาตาเอิญกันเลยดีกว่ามาไปคนต่อไปเลย ไฟเราแงน ไฟเราแงนไฟเราแงน
อะไร
โอเค
ไฟเราแงนฮัลโหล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  ไฟเราแงนไฟเราแงนไฟเราแงน ไปมาดูคนนี้ดีกว่าไฟเราแงน ไฟเราแงนไฟเราแงน โอ๊ยไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ไปไปพอ
โอ๊ย ไม่มีใครเล่นด้วยเลยทุกคนไปแล้วก็จะเสียสละให้พี่เขาเลยดีกว่าไป
เรียวเธอคนดัก โอเคนะครับทุกคนแล้วก็ไป ของผมเลยนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับพี่
เรียวเธอคนดัก อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเลียวเลียวเธอคนดัก
รักเธอคนเดียว
โอเชอ้าวไปไหนแล้ว
ไม่ใช่
ไปไหนแล้วโอเคนะครับผมก็ ก็คือมีคนตอบของผมได้เยอะกว่านะ
นำไปกี่แต้มแล้วนำไปกี่แต้มแล้ว
ก็ผมไม่รู้นะผมได้หลายแต้มนะโอเคครับไป
มาตาเอิญกันเลยดีกว่า มา
นี่แหละอะไร
ใครของจน
เดี๋ยวเรามีอะไรให้ดู
ใครของจน
น่ารักจังอ่ะ
ไม่ใช่ ใครใครของจน
จน
เจอมีแต่ไทย
ใจมีแต่เธอ
เกือบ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 
อะไรเขาถูก
เกือบหรือเปล่า
เขาชนะแล้วอะไรขี้โกงทุกคนโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่เหรอ
ถึงมีขี้โกงน้องมันพูดถูกแล้ว
อะไรใจอยู่ที่เธอ
ใช่
ใช่เหรอ
น้องมันพูดแล้ว ทุกคนต้องเอาคืนนะมานี่มานั่งนี่มานั่งนี่ จี้อย่างเดียว
เลอแต่ทักนะครับผมเลอแต่ทักนะ ไป สวัสดีครับ เลยจุงบัก
แถม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคเปลี่ยนไหม
อ่ะให้อีกคนนึงให้อีกคนนึง
เลยแต่ทักสวัสดีครับ
เอาไป
สวัสดีครับเลยแต่ทัก เลยแต่ทัก
รักรักแต่เขา
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออเลยแต่ทัก
รักแต่ตัวเอง
อันนี้แกล้งมั้ยเนี่ยอันนี้แกล้งมั้ยเนี่ย
แกล้งครับไม่รู้จริง
เลยแต่ทัก เลยแต่ทักนิดเดียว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  เลยแต่ทัก นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยว
เลย
รักแต่เธอ
เนี่ยนะ เนี่ยแหละครับพี่ขอบคุณครับพี่ ผมครับ
โดนหลายดอกแล้วนะทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ๊ย
ไตหาหัวจามไตหาหัวจาม
อะไรนะคะ
ไตหาหัวจาม
หัวจำ
ไตหาหัวจาม
ใครหาหัวจำค่ะ
ไม่ใช่ไตหาหัวจาม ไตหาหัวจาม
ไปหาหัวจำเรียก
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อะอะ
ดูความพยายามนะทุกคน
ไตหาหัวจาม
ไปหาหัวจำ
อ่ะฮะ
อะฮะ
ไม่ใช่ เนี่ยไตหาหัวจาม
ไปหาหัวจำ
อ่ะ
อะ
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
บอกผวนได้ไหมเนี่ยผวนผวนผวนน่ะไตหาหัวจาม
อะไร ขี้โกงนะ
ไปหาหัวจาม
อ่ะฮะ ไตหาหัวจาม
ไปหาหัวจาม
อืม ไม่
โอ๊ย
โอเค โอเคครับโอเค โอ้ย ไปหามันจะพูดตามทำไมน้องอ๋อน้องไปเธอบ้าง
มาตาเขากับตาเอิญกันเลยดีกว่ามา สวัสดีค่ะ เบอร์ว่ารักแถบ
อะไรนะครับ
เบอร์ว่ารักแถบ
ไม่หรอกครับ
เฮ้ยเบอร์ว่ารักแถบ ผวนบอกผวนนั้นไม่ได้ตอนแรกเธอขี้โกงนะจะไปบอกผวนเขา
ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
เบอร์ว่ารักแถบ
แบบว่าคือ
ขอบคุณค่ะ ไป
อย่างว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปพอแล้วไหม
อย่างวะ
พูดอีหยังวะ มาปิดคลิปกัน
โอเคนะครับว่าคนเป็นไงกันบ้าง
โอเคนะคะ เป็นไงเจอทั้งคนเล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยนะทุกคน
อ่าฮะ แต่ก็
เหมือนน้องคนเมื่อกี้บอกเลยนะบอกให้พูดบอกผวนใช่ไหมน้องพูดตามมาทุกคน
อ่าฮะมีอ่าฮะตามด้วยนะ
อ่ะฮะอ่ะฮะมาไป
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งอุ้ย
ไปเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆกันต่อด้วยนะครับทุกคน
โอ้โหโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
สำ หรับนี้ ไปปิด